ไปเริ่มต้นกันที่จังหวัดตรังนะคะ ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ตรังค่ะได้ปล่อยรถหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมที่อำเภอนายงจังหวัดตรังค่ะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์จังหวัดตรังได้ร่วมพิธีปล่อยรถหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานหมู่ที่สามตำบลนายงเหนืออำเภอนายงจังหวัดตรังโดยมีนางจรุณีดำช่วยผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ตรังพร้อมด้วยนายจรุนศักดิ์สุขุมเกษตรและสหกรณ์จังหวัดตรังพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สังกัดกรมปศุสัตว์และเกษตรกรเข้าร่วมโดยศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ตรังได้นำหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ตำบลนายงเหนืออำเภอนายงจังหวัดตรังจำนวน สี่พัน กิโลกรัมองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยูงอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่จำนวน สี่พัน กิโลกรัมรวมหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานทั้งสิ้น แปดพัน กิโลกรัม
ขณะเดียวกันครับศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ตรังก็ได้สำรองหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานแบ่งเป็นหญ้าแห้งจำนวน หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบ กิโลกรัมหญ้าหมักนะครับจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบ กิโลกรัมหญ้าสดจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลกรัมเพื่อรองรับการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ด้วยด้านนายถาวรพุทธนวลกำนันตำบลนายงเหนือก็ได้กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่ได้รับหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานและขอบคุณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมหน่วยงานในสังกัดที่ได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือครับ